เดี๋ยวรับพรจากพระเดบคุณพระจันทร์ใหม่คะ่ะรับพรอ,อีกรอบหนึ่งเพ <c oughs> ื่อรับการธรรมวัตสุดมนต์ต่อนะคะ <c oughs> ยะท้าวริวะฮาปุราปริปุเรนติสาะลังเอวะเมวอิโตทินังเปทานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวาสมิตสตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยธัสปีิโยวิวัตสันตุสภพรโรโเวินัสตุมาเตปวัตปันตรายโสุขีทิคายุโกภะอภิวาทนาสีริสนิจังมุทธาปจายิโน จตารโหธรรมาวัันติอายุวันโนสุขังพระลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตศสาทุขโลคาภยาเวลาโซกาสันตุจุปตวานการตรายาปิวินาสันตุจจเตศสาสยสิทธิธนังลาพังโสทีภะกะยังสุขังพลัง สิลัอายุจะวันโนจะโผคังวุติจะยาสวาสตวัฏซาจะอายุจะสีวะสิทธิพวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังลาขัณตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตาโสธีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังลาขัณตุสัพพเทวตา สภธรรมานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเตภวตุสพมังคลังลาคันตุสพเทวตาสภสังขานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเต